สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าพ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วนะคะชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องคะอุ้ยใหม่ศรีพูดผิดค่ะ พี่น้องจ๋าว่าชาวนานอร์เวย์ Channel ว่าสั่นอันใหม่ศรีเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าใหม่ศรีเปลี่ยนชื่อช่องช่องแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นอ่าใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway พี่น้องจ๋าเพราะว่าเพราะว่าชาวนานอร์เวย์คือมันเจาะจงเฉพาะชาวนาเกินไป มันเจาะจงเฉพาะอ่าการทำฟาร์มทำเกี่ยวกับฟาร์มจนเกินไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะใหม่ศรีก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าใหม่ศรีเปลี่ยนชื่อช่องแล้วค่ะพี่น้องจ๋าว้ายเบิงเพิ่นอันจูงมามา <laughs> ฮัลโหล <laughs> เพิ่นเพิ่นจูงมาเข้าคอกเนาะค่ะเนาะจูงมาเข้าคอกแล้วใหม่ศรีจะให้เบิ่งไอ้นี่จ้ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีเปลี่ยนเป็นใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะชีวิตที่เรียบง่ายค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าแต่ว่าอ่าใหม่ศรีบ่ได้ใช้คำว่าเรียบง่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชื่อช่องอ่ะมันยาวจนเกินไป เพราะว่าใหม่ศรีทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใหม่ศรีสิให้เบิ่งอันนี้จ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ พี่น้องค่ะโอ้ยสะอ่อนนะใหม่ศรีบ่ใหม่ศรีเพิ่งเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะตอนนี้ใหม่ศรีเลิกงานมาตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นสี่โมงกว่าๆของประเทศนอร์เวย์ค่ะ พี่น้องจ๋านี่เบิ่งยังงามเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือหน้าบ้านของใหม่ศรีเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเนี่ยนี่อันนี้บ้านของใหม่ศรีค่ะ เป็นบ้านฟาร์มเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆที่เคยดูที่อ่าติดตามใหม่ศรีมานานแล้วก็จะเห็นบ้านหลังนี้บ่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะพาดูแต่แถวบ้านแถวฟาร์มนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆเนาะค่ะเนาะนี่จ้าเดี๋ยวใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าอืมอ่าฝั่งของทางใหม่ศรีก็จะเป็นฟาร์มเนาะค่ะเนาะอ่าขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อที่ใหม่ศรีต้องพูดภาษาบ้านใหม่ศรีกับภาษาไทยผสมกันค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าใหม่ศรีเว้าไทยบ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะแล้วใหม่ศรีก็อยากเว้าภาษาบ้านเจ้าของพร้อมแหละพี่น้องจ๋านี่ค่ะพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะค่ะเนาะโอ้ยงามสะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะนี่ ใหม่ศรีให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ อันนี้ก็เป็นบ้านของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังเขาค่ะพี่น้องจ๋า หลังนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบ้านสองหลัง เนาะค่ะเนาะของเพื่อนบ้านแล้วก็ หลังขาวนั่นก็จะเป็นบ้านของใหม่ศรีค่ะ บ้านเพื่อนบ้านเขามาอยู่กลางอ่า เขามาอยู่กลางฟาร์มของใหม่ศรีได้ยังไงไม่รู้เนาะค่ะเนาะสมัยโบราณไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกัน แต่ใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ามีน้องม้าพร้อมลืมเพื่อนบ้านได้เอาเข้าให้เบิ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องม้ากันจ้ะพี่น้องจ้ะ เพื่อนบ้านได้เอามาเข้าคอกเนาะ นี่น้องม้ากับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย ก็สิได้ยินเสียงรถแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า ฟาร์มของใหม่ศรีอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ติดถนนใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นป่าผักน้อยๆของใหม่ศรีที่ใหม่ศรีปลูกไว้ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ต้นอ่า ต้นอีหยังก็ละต้นคะน้าคะน้าใบหยิกเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีตัดมันออกให้มันเป็นอัน ให้มันอันแตกกิ่งก้านออกมาจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ จะเป็นคะน้าใบหยิกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันต้นนี้ใหม่ศรีบ่ได้ตัดมัน นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบ้านฟาร์ม ตรงนั้นก็เป็นป่าสตรอเบอรี่น้อยค่ะพี่น้องจ๋า หกหกดอก นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นป่าสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ใบสะระแหน่ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักคะน้าบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ผักคะน้าบ้านเราจ้ะพี่น้องจ๋ามันแตกดอก ใหม่ศรีเอาเม็ดมาจากเมืองไทยด้วยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่สงสัยที่ได้เก็บเม็ดมันบ่นี่ บ่รู้ว่ามันสิแก่ให้บ่เนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศบรรยากาศ นี่จ้าพี่น้องจ้าอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งของอีกบ้านเนาะค่ะเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยไม่ซีสะอ่อน <laughs> ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราปลูกหญ้าค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย งามเนาะค่ะเนาะสะออนสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า แล้วฝั่งนี้ก็มีม้าพร้อมค่ะมีม้าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ ไปเดินไปหาน้องหมากันหน่อยนึง อ่า เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ บรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ชีวิตเรียบเรียบง่ายง่าย หลังจากเลิกงานค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากเลิกงานประจำเนาะค่ะเนาะ เห็นฟ้างามๆก็ฟ้าวมาถ่ายให้เบิ่งเลยนั่นแล้ว อันนี้เป็นคอกไก่ค่ะพี่น้องจ๋า ตรงนี้เป็นคอกไก่ของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ ไก่ไข่ค่ะเป็นไก่พันไข่เนาะค่ะเนาะไก่อยู่ในนี้ประมาณ อ่า เจ็ดพันแปดร้อย ตัวค่ะพี่น้องจ๋า เจ็ดพันแปดร้อย ตัวเนาะค่ะเนาะ โรงไก่ค่ะพี่น้องจ๋าคอกไก่คอกไก่ อ้าวเครื่องบินก็มาปะนี่ อ้าบินไปพูดแล้ว นี่จ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ไมซี่ก็พามาเบิงบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ฟ้าสีสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะแล้วไมซี่ก็จะบอกอัน เพื่อนๆพี่น้องเนาะค่ะเนาะที่ติดตามไมซี่มา อ่าไมซี่ได้เปลี่ยนชื่อช่องค่ะพี่น้องจะเป็นใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษแน่ค่ะ อ่า Easy life in Norway เนาะค่ะเนาะ <laughs> จักเว้าถูกเว้าผิดค่ะพี่น้องจ๋าโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจ๋าไมซีพามาดู อ่าบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะอุ้ยงามแต่ว่า แต่ว่าถ่ายแบบนี้มันบ่ค่อยเห็นดีจ้าพี่น้องจ๋ามันจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ซีเนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ